ดาวเริ่มต้นเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ภายในเดือนนี้เอาไปเลย หนึ่งแสน ป้ายแดงคันนี้อยู่ สี่แสนสอง นะ ถูกกว่าแบบครึ่งๆเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพามาชมรถ chopper นะฮะ เข้าใหม่โคตรหล่อนะครับ คันนี้แต่งมาแล้วเรียบร้อยนะฮะ สีดำดุๆนี่ก็รุ่น Yamaha Bolt R ปีจด สองพันสิบหก นะฮะ รุ่นโฉม สองพันสิบสี่ ครับผม คันนี้นะฮะ ผมจัดโปรโมชั่นให้นะ ราคาไม่ถึง สองแสน บาทนะครับผม คันนี้อย่างสวยเลยนะครับสามารถจับไฟแนนซ์ได้นะฮะ ดาวเริ่มต้นเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนก็ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ หกสิบ งวดนะฮะ หรือใครนะจะจัดเงินสดภายในเดือนนี้นะ เอาไปเลย หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ป้ายแดงคันนี้อยู่ สี่แสนสอง นะ ถูกกว่าแบบครึ่งๆเลยนะครับผม คันนี้เราการันตีให้นะว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใดๆนะครับผม สภาพนี่ดำๆดุๆสวยๆแบบนี้เลยครับ ท่อสองออกสองนะฮะ มีผ้าพันกันความร้อนให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เจ้าของนี่ก็ทำสีดำเพราะว่าความชอบนะฮะ ดำด้านนะฮะ ก็จะให้ feel อารมณ์ดุๆนะครับผม มาครับผม เดี๋ยวลองเข้ามาดูครับ นี่ คันนี้เลขไมล์อยู่ สองหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับผม เลขไมล์แท้นะ ใครอยากเล่น chopper งบน้อยเนี่ยนะครับผม ยังไม่ได้อยากจะไปเล่นฮาโลฮาเล่เนี่ย ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นนะครับ มามาฟังเสียงกันดีกว่า ส่วนตัวผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะ โอเค สตาร์ทละ เอาจัด ตรงดีมากครับผม ขอโทษ เสียงมันค่อนข้างโหดนะฮะ ต้องเกรงใจชาวบ้านนิดนึงนะครับผม คันนี้นะ ใครได้ไปเนี่ย คุ้มยิ่งกว่าคุ้มแน่นอนนะครับผม เล่มชุดโอนครบนะฮะ ส่งได้ทั่วไทยมีเก็บเงินปลายทางนะครับผม ร้าน RyuBikeBig นะฮะ อยู่หลังโรบินสันศรีสมานนะครับ จังหวัดนนทบุรีนะ เรารับ turn ทุกรุ่นเลยนะครับ มีรุ่นไหนอยากจะ turn นะฮะ ทักแชทมาได้เลยครับผม เอาละครับ ไอ ดี ไลน์ผมนะฮะ ก็ อาร์ ไอ วี หนึ่งศูนย์เก้า นะครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า สาม หก นะครับผม โทรมาได้เลยนะฮะ ริวยินดีรับสายนะครับผม วันนี้ผมร้าน RyuBikeBig เนี่ยนะครับ แล้วก็ Yamaha Bolt R คันนี้เนี่ย ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ไปก่อน สวัสดีครับ นี่ ก่อนจบคลิปเดี๋ยวขี่ให้ดูดีกว่า นี่ ตากล้องตามไปเลยนะ ว่ารถมันเท่แค่ไหน ไปครับผม